Thoảng เนาะ ปู Thoảng.
แล ผู้เงินเหอ เมอเอา เมอลาน หาวจึ้น สบยำคำคึด ขายได้ก้ามัน ปีเมอเย็ดหาเมอหามา ฝ่าเมอเย็ดเมอหาดี มันเสียงยังเบอใส่ยอด หาวขั้นลึกๆ ปอขั้นลึกๆ ให้กามอื่น แล้วมันไม่ยาม
ได้ย้อนเนอะ
ได้ย้อน
แล้วหน่อมา ขอให้มายามปีดีปีใหม่ ขึ้นอะไร ได้ ไหม
เอ้า หยา หยาเบาๆ อ่ะ
ไหม เอาจื้นเนอะ เอาขั้นหน่อยนะ ไหมก่อน นะ อ๋อ ไปกินนั่น ตรงเก็ต ไหม
หลานก็ได้สอนเนอะ มาสามปูกับปูมีเจิงกินเจิงอยู่ ถาหลานแต่มือเจ้ามือคำก็ยังถาเนาะ เดิกดื่น หลายคืนก็ฮู้ถา หลานน่ะซอได้ย้อนหลายเด้อ อีลุงนี่ก็ป้าไปเตียวตั้งขึ้นปู ไปสวาหาจอนฟอน โอ้ย จะบ่ลักตัวไก่ เสาจะบ่ได้กินดอก
เมื่อไหร่
เนาะ
เมื่อไหร่
มื้อนี้หลานมาแล้วขาสั่งบ่ได้ หมู่รองก็บ่มีเนาะ
บ่มีหรอก
หมู่สแตงก็บ่ลักได้ เฮาหันเน้อ เฮาคันเน้อ
สำหรับเช้าวันสุดท้ายนะครับ ที่ Muong Mun นะครับ หรือว่าตำบล Muong Mun อำเภอตวนสาว จังหวัดเดียนเบียนนะ ผมล่ำลากันด้วยมื้อเช้านะครับ ช่วงเช้านั้นเราไปตลาดแล้วก็ซื้อกับข้าวมาทำกัน ผมเองก็ทำกับข้าวกับน้องๆ ครับ ให้คุณปู่ท่านได้ทาน อาหารการกินนั้นทำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลา ของปลาปิ้ง ปลาต้มนะครับ แล้วก็ไก่ แล้วก็หมูนะครับ หลักๆ ก็มีผักลวก ผักนึ่งนะ คุณปู่นั้นอวยพรให้เราทำมาหากินค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้สุขภาพดีนะ ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่กัน หรือว่าเจียงดีปีเมอของคนที่นี่นะครับ เดี๋ยวฟังกันต่อนะครับ
หยาเอ้ย หลานซอจุกสุขแขวน อยู่หาวอยู่จื้นเน้อ อยู่หมั่นอยู่ยืนเน้อ อยู่เฒ่าหลายปีเน้อ
หาวได้จื้นเน้อ
น้องยิ่งก็หาวจื้นเน้อ มีเงินมีคำเน้อ
จะเราก็มายามเหมือนบ้านเน้อ หาวได้จื้นไปชอบไปตั้งเลย
ตั้งละแม่นตีดีเน้อ
ไปแม่นชอบแม่นตั้งอะมันได้ล่างดี ไปกับมันกับไปมันเน้อ
ก็พอไปกันเนาะ ไปตาม Hảo khăn nơ. Hảo khăn nơ. Hảo khăn nơ. Hảo khăn nơ pả nơ. Hảo khăn nơ pả nơ.
เล้งจาง น้องปะเล้งจางเนี่ย ลูกอันนั่น บ่เอามาก้อยให้มันจะมายังไงนี่กิน
คุณย่าท่านก็อวยพรว่าไปก็ขอให้ไปดีนะครับ หมายถึงว่าลางดีนะครับ แล้วก็ไปมั่นก็คือหมายถึงว่าไปที่ไหนก็มั่นคงเข้มแข็งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคำอวยพรที่นั่นนะครับ มักจะเน้นเรื่องสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่บรรยากาศในวงของผู้ชายต่อครับ
อันนี้อันจื้อสังนะ
หลานให้จื้อมัน
จื้อมัน อันนี้จื้อสัง
นี่เป๋า
เป๋า
คำว่าเป๋า
ก็ไม่เป๋าอ่ะ
แค่ปีอะ
ปี
ปีนั่นนะ อึดเขาเลย สิ่งพอไหนแล้วเอามาเป๋ามากินเนี่ยแค่เป๋า อ๋อ นี่ก็สิ่งไหนล่ะ อึดเขาเอามันมากินแค่มัน
โอ้
ดูท่านอธิบายเรื่องของที่มาของชื่อนะครับ คนแรกนั้นชื่อมัน มันนั้นปีนั้นมาไม่มีข้าวนะครับ มีเผือกมีมันออกมาเยอะ ก็เลยเอามันมากิน พอดีเป็นปีเกิดเขาก็เลยตั้งชื่อเขานะครับ ส่วนเปานั้นก็แล้งเหมือนกันนะครับ ข้าวปลาอาหารหายากลำบาก ก็หาแต่หน่อไผ่นะครับ ซึ่งเป็นหน่อเปานะครับ มากินก็เลยเรียกชื่อเปานะครับ
14 ปีละจะมาอ้อตัวนี้เนี่ย
น้องนี่จื้อสัง
หลานแค่ชื่อหง
หง
หง
หง โตหงอะ โตนกหงส์อะ
หง
งาที่หง
งา งาเนาะ งา
งาที่หง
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 สีม่วงเนี่ย สีม่วง
สีงา
เนี่ยมันนี่เนี่ย มันเป็นสีนี่เนี่ย จื้อมันน่ะ สีแปะเสือนี่เนี่ย
อันสีนี่ สีงามๆ นี่
ชื่อหงค่ะ อ๋อ สิงซื่อสิงงา อ๋อ จื้อที่หง งาที่หง
อ๋อ
หอเน่ หอเน่ หองา
อันนี้ก็หง
งา
หง อันนี้มันหงเดียนเนาะ
อันนี้หงนั่นน่ะ
หง อันนี้หง หลานได้ 15 ปี
เอามือค้ำกิน จะเอาทู่นี่บ่ตันเสาดอก คนในร้านจะเอาหยุ่มเอาหยุ่มเอาเลย อันเลยเจ็บนั่น โอ้ หลานบ่กินได้หลายเด้อ
ไหม หน่อยนึง ขันปะ
ถามมา
สัง
เลิกนี่
ไม่กินเนี่ย
ขาวขั้นเด้อ
ขาวขั้น
โอ้ ป้า Cái này thì kin khảu, ꞌmí nhựa tô cáy tốm.
Cáy tốm.
Nhựa nhắm mú. Nhắm mú. เนื้อหมูลาบนะครับ อันนี้ปลาต้ม นี่มะเขือ
มะเขือ
อันนี้
ก๋อย
ก็ลาบหมู เสือมะเผ็ดหลายๆ อันนี้โขถั่วพู
โขถั่วพู
อันนี้ต้มหมู
ต้มหมู
อันนี้ถั่วดิน
ถั่วดิน
โอ้ กินเม็ดนี่ก็ดีหลายแขว <laughs> มะถั่วดิน
ก็มะถั่วดินนะ
อันนี้ผักกระจอน ผักกระจอน ผักกาดอก แม่นกะ
แม่นเนาะ
กินหลายแซ่บหลาย กินน้อยแซ่บน้อย บ่กินบ่ฮู้แซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บเด้
แซ่บ
ลูกยังบ่กินนะ
โอ้ย หลานงำเอาก็ได้
งำเอาอีก
หลานแปะอยู่เมืองแถน <laughs> งำเอาอยากกินสัก
อายแล้วเด้อ
ดมอายมันก็อยู่ได้
นี่มันดังไง เซ่นี่เล่านะ
โอ้ ม่วน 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 เจอมา Muong Mun มื้อวานี่มาหลายแซ่ไกลไปห้วยร่องพุ้น ไป 7 หลักอะ ตาวมา
ยังมาจบกัน มันปอกกันมาดู
คนสังบ่จื่อบ้านจื่อเมือง อ้อ โอ้ย นี่เป็นบ้านเกิดของลุงคำจิ้งนะครับ แต่ว่าแกจำไม่ได้อะ ขับ เฮ้ย ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ เนาะ คุยกันไปเรื่อย ไปถามเขานึกว่าเป็น Muong Mun ที่ไหนได้ นะฮะ เลยมาเป็น 9 กิโล เรียกว่าบ้านห้วยลอง
จะเตะก็ จะเตะงานก่อน แค่เรียนมาหายบ่หลานเคยสานเขาดู
กินได้อะ โอ้ น้องชายมันกินเผ็ด
โอ้ กินเผ็ดได้เด้
โอ้ มันไปกวางตุ้งมันก็กินเผ็ด แม่นละ คนอยู่กวางตุ้งกินเผ็ดหลาย
ตัวนี้กินหลาย
โอ้ย ไปตังหานก็กินเผ็ดหลาย แค่ตั้ง
น้องคนนี้มั่นนะครับ ชอบกินเผ็ดมากเลยครับ บอกว่าพริกเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยนะครับ
ถ้าเราเอาเอิ้นกัวหลานกิน
พูดไปซิเลอร์ ไปตะเลอนะ ไปตะเลอ ไปกะเลอ ไปตะเลอนะครับ ถ้าคำเก่านะครับ พูดสำเนียงเป็นผู้ไทยนะครับ อย่างน้องผู้ไทย เว้าความ Phu Tai เฮาอะ เว้ากับคนไทยหลาน เว้าก็เด้อก็ได้ มันเนี่ย เว้าอะ เว้าเซอ
ปะคำไต
ปะ เว้า
ปะคำไตเอาอะ มีคอร์สเฮาก็ฮู้เด้อนะ
ฮู้ ฮู้ ถามเขาไทยหลานเนี่ย
ถามเขาหาวแห้งเนี่ย มันดังฟังเนี่ย อีเขียวดังฟัง อ๋อ ว่าหาว
เสาลิมอยู่
หาวขั้น หาวขั้น
โอ้ หาวขั้นผู้เลิกก็ฮู้ เว้าความปะความเฮานี่ เมืองยุนว่าเว้า เมืองไลว่าเว้า Muong Mun ว่าปะ ปะ ก็น่ะ ไตเมืองเมียนมาก็ว่าปะ
ไตเมือง
เบิ่งเอาว่าเบิ่งไทยหลาน เบิ่งไปความเฮาหลายเหินเนาะ คอร์ส มีคอร์สฮู้ มีคอร์ส มีหลายคอร์สเอฮู้ ไอ้ลาว
ไปเมืองไล ไปตะหนานาลาสิคอ หา Muong Mun อย่าป้ามองดี
เดี๋ยวมันร้องเป็น
เป็นหน้า
เดี๋ยวมันร้องเป็นหน้า อีหยาเนาะ
เป็นปูเลย
เป็นปู
ปูหน้า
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 เป็นปูหน้า
เป็นปูหน้า ครับ เมื่อวานนี้ผมถ่ายรูปไว้อยู่ครับ คุณย่านะครับ เมื่อวานรูปของคุณพ่อคุณย่าถ่ายไว้ที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็มีรูป
นี่ข้าวเหนียวเนี่ย
ขอนะ
ขอนะ
Muong Mun ปัจจุบันเป็นตำบลหนึ่งของเมืองควายนะครับ Muong Mun นี่ชื่อ Muong Mun
มันเหนียวอะไร
สาม Muong Mun นะครับ อยู่ในอำเภอตวนจาวนะครับ ห่างจากเมืองม่วยสัก 70-80 กิโลครับ
ติดกันห้ามอ่อนตอน มาเจ้าครับ ตำเขาปันเขา จี้ติดทีอ่อนตอน มันบ่ตก
มันบ่ตกเลย
เด็กน้อยอาจารย์ไป มันเลยจับหำ
เท่าไหร่ครับ
โอ้ เขานี่หอม หอมหลาย วันนี้อากาศที่นี่ดีมากนะครับ มี เมื่อคืนนั่งคุยกันกับปู่นี่ถึงตี 1 กว่าๆ ครับ
ไปตีเอาน้ำจิ้มนะ ยานาน อย่านึกที่นะ น่ากิน
เขาก็กิน เจ้าก็กิน
บุกที่นี่
จ๋ำเอา
จ๋ำอะ ซ้ำปลาแดะ
ซ้ำปลาแดะ ปลาแดะลาว
โอ้ เจ็บ
ปู่ก็กินอ่ะ
ไปอินเหล้า
อ๋อ ไปอินเหล้า
ไปหกปืน
อ๋อ ไปแซวสาวกว่า
แซวก็เนาะ ไปฮับเขาไปลิง
ไปทหาร
ทหารเนี่ย เจ้าละมีแกง không làm canh đâu. Nó chỉ là
canh của chứ chấm đấy
chảo thôi. Chứ khẩu để khẩu khổ sở.
นอนในรถมาสองคืนนะครับ เพราะว่ามัน
กินข้าวนะน้องเนอะ
ไปดีเนอะ
เฮ้ย ที่อันไปกินง่าย
ไป
ไปอันนั้นนะ หนีมีคนหนึ่งอยู่ในบ้านเฮา
อ๋อ
อยู่บ้านเฮา
หยาเนอะ
ก็ไปดีเนอะ หากินเนอะ
หากินเนอะ Chúc mừng năm mới เนอะ
ไปเนอะ อันนั้น
ไปละ
โอ้ย น้องไปเนอะ
ไปกินง่าย
หากินเนอะ
น้องเนอะ หากินเนอะ
ความประทับใจก่อนล่ำลาการดื่มกิน ผมกับลุงคำจิ้งล่ำลาคุณปู่ด้วยมื้อเช้าและมื้องายนะ คุณปู่ท่านก็พูดคุยหลายเรื่องนะครับ เล่าเรื่องราว เมื่อคืนก็ดึกกัน หลังจากนี้ไปก็คงเป็นอีกคราวหน้า ถ้ามีโอกาสผมจะมาเยี่ยมเมืองนี้อีก เนื่องจากว่าถึงแม้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก แต่ว่าความประทับใจของพี่น้องหรือชาวบ้านที่นี่นั้นดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ผมสนใจภาษาพูดที่เขาใช้พูด พูดเหมือนคนที่ประเทศไทยมาก แม้แต่คำศัพท์นะครับ ซึ่งยิ่งไปหลายๆ เมืองใน 16 เจ้าไท เห็นความแตกต่างนะครับ บางเมืองนั้นภาษานั้นเปลี่ยนไปเยอะ แต่บางเมืองนั้นยังนิ่งอยู่ โดยเฉพาะ Muong Mun นี่ผมถือว่า ภาษานั้นแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เมื่อเทียบกับภาษาผู้ไทในบ้านผมนะ ฝากเพื่อนๆ นะครับที่เข้ามา ก็เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หรือว่าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ